หมาหิมะที่เป็นขวัญใจของประชาชนมากมายในขณะนี้กำลังจะมีงานครบรอบ1 ขวบ
แล้วทำไมพ่อไม่สนใจผมมั่งสนใจแต่ไอ้หมาเนี่ย
ก็เพราะมันเป็นหมาหิมะ
ไอ้โดมหมาหิมะเนี่ยมันเสียเงินไป50 ล้านสร้างระบบรักษาความปลอดภัยมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
ที่ผมเคยพูดเรื่องเป็น action คอมมิวนิสต์นะก็คือแนวประมาณแบบจริงๆเป็น action แต่กูใช้ตังค์ให้น้อยที่สุดนะแล้วก็ ครีเอทีฟให้เยอะหน่อย ก็ได้แนวบางแนวขึ้นมาน่าสนใจนั่นคือ action ที่เป็นคอมมิวนิสต์คือใช้ตังค์ให้น้อยและ comedy ที่เป็น satire เป็นเสียดสี มันน่าจะได้อะไรที่เป็นแนวของเรา แล้วก็ชัดเจนดีเนาะนะครับเพราะว่ามันก็แยกแล้วก็แผกแตกต่างจากคนอื่นทำพอสมควรก็เลยเป็นแนวหนังเรื่องเป็นหนังเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
และนี่คือแฟนของมัน
ยิ่งกว่าตู้เซฟในธนาคารนี่
พรุ่งนี้เวลานี้แล้วเรามาขโมยหมากัน
ต้องเรียนให้ทราบว่ามันไม่ใช่หนังตลกที่ขำก้ากแต่เป็นหนังตลกที่ดูแล้วยิ้มยิ้มแล้วบางคนที่รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรา ในวันนั้นในวินาทีนั้น ซึ่งตรงกับที่เราเอามาเล่าในหนังเรื่องนี้ก็อาจจะตลกแล้วก็ขำแต่ถ้าคนไม่รู้ก็จะเฉยๆบางคนอาจจะกลับไปขำที่บ้านเนาะพอเขาเล่าเอ้ยมันขำอะไรกันวะพอเขาเล่าอ๋อแล้วก็จะไปยิ้มยิ้มตรงนั้นผมว่ามันก็เป็นตลกและเป็น comedy ประมาณแบบนี้มากกว่านะฮะ
เฮ้ยมันหมาไปแล้วอ่ะหมาไอ้อยู่แล้วไม่เห็นเลยไม่มีกฎหมายดูเงี้ย
ลากแม่งไปทั้งคนทั้งหมาแหละ
ภาพยนตร์คือศิลปะ ภาพยนตร์คือความบันเทิงสิ่งที่ท่านจะได้รับจากภาพยนตร์หนึ่งเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่เป็นแนว satire หรืออะไรก็ตามเป็นความบันเทิง ไม่มีองค์กรไหนบนโลกใบนี้ล่มสลายเพราะภาพยนตร์ไม่มีพรรคการเมืองไหน บน โลกใบนี้หรือประเทศไหนก็ตามเนี่ยต้องยุบพรรคเพราะภาพยนตร์ไม่มีกลุ่มคนไหนที่จะต้องเจ็บปวดหรือว่า ถูกทำร้ายเพราะภาพยนตร์ไม่มีหรอกครับ นะครับอย่างตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ก็คือ อย่างมาริโอเล่นเป็นเด็กอัจฉริยะที่ได้แชมป์คอมพิวเตอร์โลก
มึงคือเด็กอัจฉริยะที่ในรูปนี่หรอไม่น่าล่ะ
นะครับ กลับมาที่ประเทศ ด้วย
มึงไปเอาหมาออกมาง่ายจัง
การต้อนรับที่ อบอุ่น
กวนตีนอย่างนี้ล่ะนาซาถึงไม่เอามึงอะ
ยิ่งใหญ่และพร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าจะให้การสนับสนุนจนถึงที่สุด
มึงต้องเคลียร์กูแน่แม่งกวนตีนไอ้สัส
แต่วันเมื่อวันเวลาผ่านไป
ถ้าแม่งเผลอเมื่อไหร่
สัญญานั้นก็หายไป
มึงฆ่าหมาทิ้งซะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าหนังเรื่องนี้มันก็ตั้งคำถามนะประเทศ ที่มีเด็กได้แชมป์โลกทางด้านวิชาการ มากมายมหาศาลเยอะแยะไปหมด เด็กเหล่านี้หายไปอยู่ที่ไหน
มึงคือเด็กอัจฉริยะที่ในรูปนี่หรอไม่น่าล่ะมึงก็ไปเอาหมาออกมาง่ายจัง กวนตีนอย่างนี้ล่ะนาซาถึงไม่เอามึงอะ
ลองดูว่าสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันสอดแทรกลงไป หากว่านำมาไปใช้แล้วผมว่า สำหรับบางคนมันมีประโยชน์มหาศาลนะฮะหนังเรื่องนี้จะซ่อนเรื่องของความพอเพียงทางด้าน ลาภยศสรรเสริญของมนุษย์นะฮะมนุษย์ต้องการ การยอมรับ ต้องการ ความสนใจจากสังคมที่ตัวเองอยู่จนบางครั้งมันลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย สังคมเล็กๆแค่สังคมครอบครัวแค่นั้นก็พอละไม่ต้องไปเป็นทั้งประเทศทั้งโลกผมว่าเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เป็นกำลังใจให้กันณตรงนั้นแล้วก็ สร้าง ให้มันเป็นสิ่งที่ใหญ่โตจนกระทั่งเขายอมรับมันมีพลังและมีความหมายมากกว่าการที่จะ เกลียดโกรธการไม่ยอมรับมองข้ามความรู้สึกดีๆในสิ่งเล็กๆและก็ทำลายล้างอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมว่า ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
มาจะเกิดชิงหมาเกิด มนุษย์โซเซ คนหรือเปล่าใช่ครับโอ้เย่